Nice to meet you. Hi. Hello, everyone. Oh. Have some fun. Yeah, cool. Thank you.
ชูแม่ส่งเสียงดังๆ 안녕하세요. 안녕하세요.
안녕하세요.
안녕하세요. เดี๋ยวอื่นเลยนะครับให้ TREASURE นะครับได้ทักทายแฟนๆที่อยากจะรู้จักแล้ว แนะนำตัวทีละคนดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจีฮุนครับ น่ารักจุ๊บจุ๊บ Thank you. Next.
สวัสดีครับ I'm Asahi. Nice to meet you.
ผมชื่อจีฮุนครับ Today we have finally met, yeah?
Bangkok, สวัสดีครับ Hi, I'm Yoshi. Thank you for coming to me. I love you. I love you.
Good evening. ผมน่ารักไหมครับ I'm 재영.
Hi, สวัสดีครับ I'm Haruto from the Young Cup. Let's have fun tonight, Bangkok.
Yeah. My dear to me. ยินดีที่ได้รู้จักครับ I'm Buyo. I'll be ready for to meet Thailand to me so long.
สวัสดีครับ ผมชื่อจองฮวันครับ Yo, yo. I'm ready to enjoy tonight. Yo, yo, yo. Hey everyone. Did you miss us? Yo, I'm Jungwoo.
정정 박정정.
어.
Okay, what's up, Bangkok? 현수 สบายดีไหมครับ Yeah, I'm 7 Chu Hyunsuk.
แต่ละคนที่พูดภาษาวันนี้คือ K-pop Master in Bangkok นะครับ ถือว่าเป็น festival K-pop นะฮะครั้งแรกในประเทศไทย ไม่ผมมีปัญหาหรือเปล่า ดังนะครับเมื่อกี้เราได้แนะนำตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับทุกท่านนะฮะในวง TREASURE นะครับคำถามแรกเลยครับ นี่คือการมาเมืองไทยครั้งแรกนะของวง TREASURE ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเมืองไทยแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
아, 소감 얘기해 보도록 하겠습니다.
네.
Let's go.
ความรู้สึก จะพูดถึงความรู้สึกนะครับ
네, 원래 이제 태국에서 K-팝 공연 많이들 하잖아요.
จริงๆแล้ว ก็
그러다 보니까 이제 태국 팬분들께서 얼마나 또 열정적인지 많이 듣기도 했고 또 저희가 공항에서도 많이 느꼈기 때문에 정말 오늘 재밌게 무대할 것 같고 정말 태국 좋은 것 같습니다.
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเมืองไทยเนี่ยก็มีคอนเสิร์ต
ครับ
K-POP ในเมืองไทยเยอะแยะนะครับ
ว้าว
อ๋อ
ไม่ธรรมดานะฮะ
แล้วก็บอกตรงๆว่ามีหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตั้งแต่ที่สนามบินแล้วครับ
นะครับ บอกว่าแฟนๆเมืองไทยร้อนแรง คุณคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
우선 태국 하면 또 음식이 맛있는 걸로 유명하잖아요. 그리고 팟타이랑 푸팟퐁 커리? 그게 진짜 엄청 맛있다고 들었습니다.
ถ้าพูดถึงเมืองไทยเนี่ย
ครับ
อาหารอร่อยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะผัดไทยปูผัดผงกะหรี่ได้ยินมาว่าอร่อยมากครับ
อร่อยมากๆครับ
맞습니다. 그래가지고 저희가 현지 맛집 같은 거를 좀 알려주시면은 저희가 또 가볼 수 있지 않을까. 아, 네네.
และถ้าหากว่าทุกคนแนะนำร้านไหนเด็ดๆมาให้พวกเราเนี่ยเราอาจจะไปทานก็ได้นะครับ
ว้าวนะฮะถ้าแนะนำไปดีร้าน
에이, 무에타이.
ถ้าพูดถึงเมืองไทยขาดไม่ได้ครับมวยไทยครับผมเนี่ยอยากจะลองเรียนมวยไทยดูสักครั้งหนึ่งครับ
นะฮะแต่ว่าเวลาต่อยมวยไทยเนี่ยต้องถอดเสื้อด้วยนะครับ Just kidding, just kidding.
안 돼, 안 돼.
แม่
정한아,
เมื่อกี้นี่ต้องบอกเลยว่า
ตื่นเต้นมากๆครับ ร้อนมากครับ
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 ช่วยด้วยก็
ว้าว รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ ขออีกรอบได้ไหมครับ
아까 뭐라 하셨죠? 마지막으로?
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ พูดชัดมากเลยอ่ะ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
โอ้ พูดชัดจริงๆนะฮะพูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าแฟนๆ
Thank you.
TREASURE ในเมืองไทยเนี่ยครับก็รอคอยการมาของ TREASURE มากๆได้ยินมาว่า TREASURE เองก็ตื่นเต้นที่ได้มาเมืองไทยเช่นกันใช่ไหมครับ
กับ
맞습니다.
กับกับ
ครับใช่
กับ
갑 갑.
ซึ่งต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวัน
현수! 현수!
오케이 오케이. 네, 어제 맞습니다. 저희가 2022년 8월에 데뷔를, 아니 8월 7일에 데뷔를 했었습니다. 그래서 곧 2주년이죠.
แน่นอนครับ ใช่ครับพวกเราเนี่ยเดบิวต์ในวันที่ 7 สิงหาคมปี 2020 ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะครบรอบ 2 ปีครับ
ขอบคุณมากสำหรับไมค์ครับ ใครติดตาม TREASURE ตั้งแต่วันเดบิวต์บ้าง
오.
บอกนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
คนที่ยกมือทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ติดตามคุณตั้งแต่วันที่ 7 สิงหา
아
ปี 2020 ไม่ใช่ อะไรนะ รอคอยจนถึงวันนี้ 2 ปี ถึงได้เจอตัวจริงๆ โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ Thank you
พอถึงวันครบรอบ 7 สิงหาในวันเดบิวต์ของคุณเนี่ย จะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นไหมครับ spoil ให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
어
스포?
Spoil
스포? 스포?
นิดหนึ่งได้ไหมครับ
Spoil
또 근데 이런 질문 또 그냥 넘기기가 아쉽잖아요. 그래도 많이 말씀드리지 못하지만 우리 트레저 메이커 여러분들이 정말 좋아한다고 생각하고 있거든요.
แต่
그래서 저희 트레저 정말 열심히 준비하고 있고요. 그죠?
예.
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 แน่นอนว่าวันพิเศษแบบนี้เราจะปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ได้ และผมเชื่อว่า TWME ทุกคนก็คงรอคอยอยู่เช่นเดียวกัน
ครับ
พวกเราก็เตรียมตัวหลายๆอย่างพิเศษอยู่เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะพวกเรา
맞습니다.
맞습니다.
ใช่ครับ
ตั้งแต่วัน
그리고 저희를 사랑해 주시는 분들이 더 예전보다 많아진 것 같아서 너무 감사하게 생각하고 있습니다.
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่แตกต่างจากวันแรกก็คือมีผู้คนที่ให้ความรักพวกเรามากขึ้นครับ สิ่งนี้พวกเรารู้สึกขอบคุณอยู่เสมอครับ
ว้าว พูดถึงเวทีต่อไปกันบ้างดีกว่า เพลงต่อไปที่จะขึ้นมาโชว์ครับ ถือเมส่งเสียงดังๆหน่อยเลย เอาละ
Alright.
เพลงต่อไปของเรานะครับ คือเพลง
Alright.
My Treasure งั้นเรายกเวทีกับ Treasure
Okay. Hey, Bangkok! Are we my cup? Are we my cup? Yeah.
역시
Louder!